เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธานครับจากนั้นท่านประธานจะนำผู้หัวหน้าส่วนราชการและผู้
พ.ศ. 2560 จังหวัดสมุทรปราการมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานทหารตำรวจฝ่ายปกครองสาธารณสุขท้องถิ่นสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรสถานีตำรวจภูธรบางปูสำนักงานเทศบาลตำบลบางปูสาธารณ16 2560 นะครับถึงวันที่ 17 เมษายนเวลากับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเปิดจุดอำนวยความสะดวก
ท่านนายกเทศบาลตำบลบางปูนะครับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบางปู ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ สื่อมวลชนตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับวันนี้นะครับก็เป็นการเปิดจุดอำนวยความสะดวก ร่วมตำรวจนะครับ ซึ่งการดำเนินงานก็คงไปตามนโยบายจุด ตรวจอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนช่วงระหว่างวันที่ 11 นะครับหรือเรียกว่าบูรณาการร่วมของส่วนราชการทั้งหลายฝ่ายนะครับ ทั้งภาคเอกชนและผู้เกี่ยวข้องอื่นๆที่มีความตั้งใจสะดวกแก่พี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อ ให้มีความสะดวกในการจราจรป้องกันนะครับมีความอดทนแล้วก็เหนื่อยนะครับ ผมยืนยันว่าเหนื่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับ ทุกท่านความคิดที่เข้มแข็งเพื่อทำงานให้ลุล่วง แล้วก็ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของทางอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนจุดตรวจตำรวจแบบนี้นะครับขอขอบคุณครับ
4 3 2 1ครับขอบคุณครับพิธีเปิดเรียบร้อยครับกปภ.มีมอบ กำลังคุ้มครอง 100,000 บาทนะครับ ด้วยกันขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันหมู่เลยครับหมู่ใหญ่เลยครับเรียนท่าน ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครรพปล มอบให้นะครับเดี๋ยวจะมอบให้กับท่านปลัดจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนายแพทย์สาธารณผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทสมุทรปราการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนายอำเภอเมืองสมุทรปราการนายกเทศบาลตำบลบางปูผู้ทำผู้จัด ขอเรียนท่านผู้ว่าครับ
การเปิดจุดบริการประชาชนในครั้งนี้ค่ะ
ครับจุดนี้ก็เป็นจุด บริการร่วมที่ตำรวจนะฮะซึ่งอยู่บนถนน สายสุขุมวิทนะครับเราก็จะเป็นการทำงานร่วมกันของฝ่ายทุกฝ่ายตั้งแต่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจฝ่ายท้องถิ่นนะครับในการให้บริการพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางที่สัญจรไปมานะครับเพื่อลดอุบัติเหตุ เพื่ออำนวยความสะดวกในกรณีที่ต้องการความสะดวกก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชน ของชาวสมุทรปราการเราเนี่ยนะครับระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องการ ดื่มสุรานะครับ
หน่อยเรียบร้อยหน่อย
เดี๋ยวรอจัดฉากแป๊บนึงจะเจรจา
รอผู้ว่า ไม่เป็นไรครับ นโยบายรัฐบาลทราบใช่ไหมครับ ทราบผมทราบครับผม เข็มขัดทุกที่นั่ง เข็มขัดที่นั่ง ด้านแล้วนั่งได้เกินเท่าไหร่ครับ เดินหน้าไปอีกครับเดินหน้าไปอีก
ครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ปลอดภัย แล้วก็ให้เคารพกฎจราจร
มา เข้าเวรนะครับเพื่อมาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถ
ทำงานมั่ง